สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องManga Storyนะครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของยมทูตกันอีกแล้วนะครับกับยมทูตที่ว่ากันว่าเป็นนายเหนือของยมทูตทั้งปวงนะครับยมทูตผู้อยู่บนจุดสูงสุดของยมทูตทุกคนผู้กุมความลับของสังคมวิญญาณผู้ที่เป็นหัวหน้าคอยควบคุมหน่วยศูนย์นามของเขาก็คือเฮียวซิเบะอิจิเบะ เฮียวซิเบะอิจิเบะนั้นเป็นยมทูตที่มีความแข็งแกร่งด้วยภูมิปัญญาแล้วก็พลังนะครับเขาปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในมังงะตอนที่ 516 ในเล่มที่ 58 ของภาคสงครามเลือดพันปีครับ ในตอนที่โซโซไซตี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ยับเยินหลังจากโดนควินซี่ในบุกโจมตีนะครับยมทูตเนี่ยได้ล้มตายไปจำนวนมากครับผมโดยหน่วยศูนย์เนี่ยนั่งพาหนะที่มีชื่อว่าเทนจูรินเนี่ยลงมาจากวังราชวิญญาณเลยมาที่โซโซไซตี้นะแล้วก็นำโดยเฮียวซิเบะอิจิเบะของเราครับแล้วก็สมาชิกอีก4คนโดยเคียราคุกล่าวไว้ว่าสมาชิกของหน่วยศูนย์ทั้ง5คนเนี่ยมีพลังมากกว่า13หน่วยพิทักษ์รวมกันเสียอีกในตอนนั้นที่อ่านนี่แบบเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเหรอวะไอ้หน่วยศูนย์เนี่ยมันแบบดูตื่นเต้นมากครับในตอนนั้นที่คนทั้งหน่วยเนี่ยจะเก่งกว่า13หน่วยพิทักษ์รวมกันเลยเหรอโดยหลวงพ่อเฮียวซิเบะอิจิเบะเนี่ยเป็นชายที่มีรูปร่างอวบอ้วนนะครับมีหนวดเคราสีดำยาวแต่เขาน่าจะมีอายุราวกับปู่ยามะเลยทีเดียวนะครับเขาเป็นคนที่พูดจาเสียงดังชัดเจนตรงไปตรงมานะครับดูเหมือนเป็นคนใจดีนะครับผมแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็ดูน่ากลัวราวกับปีศาจร้ายนะครับมีแววตาที่ดูน่ากลัวแล้วก็ดุดันนะแต่ดูจากสถานการณ์แล้วก็ในเรื่องปัจจุบันแล้วเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนแรกๆที่เริ่มก่อตั้งระบบสังคมวิญญาณนะครับจัดเครือข่ายต่างๆรวมกับเกนริวไซนะแล้วก็น่าจะแบ่งหน้าที่การดูแลนะครับผมให้เกนริวไซเนี่ยดูแลโซโซไซตี้ส่วนเขาเองเนี่ยเข้ามาหน่วยศูนย์เนี่ยเพื่อปกป้องเรโอหรือว่าวังราชวิญญาณเพื่อรักษาสมดุลทั้ง3โลกเนี่ยตั้งแต่เมื่อพันปีก่อนครับและก็ยังมีความลับอีกมากมายนะครับผมทั้งในยุคก่อตั้งทั้งความลับของเรโอแท้จริงแล้วเนี่ยตัวตนคือใครกันแน่นะปมต่างๆที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังนี้มีการเปิดเผยบ้างนิดหน่อยนะครับผมในนิยาย Bleach Can't Fear นะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะนำมาอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับตัดกลับมาที่หน่วยศูนย์กันต่อนะครับโดยการที่จะเข้ามาอยู่ในหน่วยศูนย์เนี่ยไม่ใช่ว่าใครเนี่ยก็จะสามารถเข้าได้นะครับเขาผู้นั้นเนี่ยจะต้องได้สร้างสรรค์อะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของโซไซตี้เนี่ยแล้วก็ท่านราชาวิญญาณเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยนะจึงจะถูกบรรจุไว้ในหน่วยศูนย์ในส่วนของหลวงพ่อเฮียวซิเบอิจิเบนั้นเนี่ยก็เช่นกันครับผมเขาน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ยุคแรกของสังคมวิญญาณเลยแหละโดยชื่อของเขาที่รับมาจากราชาวิญญาณเนี่ยก็คือเจ้าอาวาสมานาโกะซึ่งหมายถึงผู้ขนานนามอย่างแท้จริง เขาเป็นผู้ที่เรียกชื่อหรือว่าตั้งชื่อทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโซลโซไซตี้ครับสิ่งนั้นเนี่ยรวมไปถึงชื่อดาบฟันวิญญาณด้วยทั้งชิคไคแล้วก็บังไคนะล้วนแล้วแต่เขาเนี่ยเป็นคนตั้งทั้งสิ้นครับเขากล่าวว่าทันทีที่ดาบฟันวิญญาณเปล่าหรือว่าดาบอาซาอุจิเนี่ยนะครับที่ถูกตีขึ้นโดยนิเมยะโออิสึเนี่ยถูกส่งมอบให้แก่มือของยมทูตเนี่ยเขาก็ล่วงรู้ถึงชื่อดาบนั้นเลยครับจะเห็นได้ว่าหลวงพ่อนั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบของสังคมวิญญาณของโซไซตี้อย่างมากนะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ใช่ผู้ที่สร้างทุกสิ่งนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ตั้งชื่อทุกสิ่งสมกับเป็นหัวหน้าหน่วยศูนย์จริงๆครับ เรามาดูกันที่ดาบฟันวิญญาณแล้วก็ความสามารถของเขากันบ้างดีกว่านะครับดาบฟันวิญญาณของหลวงพ่อเนี่ยมีชื่อว่าอิจิมอนจิครับเป็นดาบที่มีลักษณะเหมือนพู่กันขนาดใหญ่นะโดยหลวงพ่อนั้นเนี่ยจะเก็บไว้ที่ด้านหลังของเขานะครับก่อนการปลดปล่อยของดาบนั้นเนี่ยอิจิมอนจิเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษเนี่ยซึ่งถือว่าพิเศษกว่าดาบอื่นๆอยู่นะครับก็คือก่อนการปลดปล่อยเนี่ยมันก็จะมีความสามารถของมันครับนั่นก็คือความสามารถแห่งการตัดนามสิ่งใดที่อิจิมอนจิฟาดฟันเนี่ยสิ่งนั้นจะถูกตัดนามไปครึ่งหนึ่งครับเช่นในตอนที่สู้กับจูฮาบัตนะเขาฟาดฟันโดนแขนของจูฮาบัตทำให้แขนของจูฮาบัตเนี่ยเหลือแค่คำว่าแขนะตัดนามนอหนูออกไปทำให้พลังเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเลยแบบประมาณว่าเป็นการตัดตัวอักษรของคำคำนั้นเนี่ยและมันส่งผลต่อพลังในส่วนนั้นจริงๆครับ โดยอิจิมอนจิเนี่ยมีคำปลดปล่อยขั้นชิกไคก็คือจงเป็นสีดำอิจิมอนจิ ตัวพู่กันเนี่ยจะกลายเป็นใบดาบนะครับผมแต่ว่าบางทีเนี่ยก็จะสลับภาพเห็นทั้งพู่กันแล้วก็ใบดาบนะแล้วแต่ศัตรูจะมองเห็นนะครับว่าจะเห็นอันไหนนะขณะที่ฟาดฟันเนี่ยมันจะปล่อยหมึกสีดำออกมาทั่วบริเวณครับและความสามารถของมันก็คือสิ่งใดที่ถูกอิจิมอนจิทาสีทับเนี่ยสิ่งนั้นจะสูญเสียนามแห่งตัวตนไปครับลบชื่อได้ทั้งหมดเลยนะเขาบอกว่าสิ่งใดไร้ชื่อสิ่งนั้นย่อมไร้พลังคือแบบเป็นพลังที่โคตรดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกความสามารถหนึ่งที่โคตรจะโกงและแกร่งครับผมนั่นก็คือความสามารถของสีดำ เมื่อเขาได้ปลดปล่อยอิจิมอนจิไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยมทูตควินซี่หรือว่าคนเป็นคนตายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยล้วนเป็นของเขาทั้งหมดครับเขาสามารถช่วงชิงพลังสีดำได้โดยไม่มีข้อยกเว้นเลยนะ และก็ยังมีท่าไม้ตายสุดเท่นะครับผมอย่างท่าฟุตเทนไทซัตสึเรียวโดยเฮียวซิเบเนี่ยจะช่วงชิงราตรีสีดำและก็ความมืดมิดต่างๆเนี่ยจากช่วงเวลาจากนี้ไป100 ปีเนี่ยมาจากโซลโซไซตี้ครับเพื่อสร้างสุสานเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของศัตรูมันจะดูดกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสีดำครับไม่เว้นแม้กระทั่งเลือดเนื้อกระดูกนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะย้อมเป็นสีดำและกลับสู่ความว่างเปล่าไม่มีวันได้ผุดได้เกิดจมดิ่งสู่ห้วงอเวจีอันมืดมิดครับโดยท่านี้เนี่ยเฮียวซิเบะเนี่ยจะร่ายบทกลอนมีใจความประมาณว่าความมืดยามสนธยาเอ๋ยความมืดชั่วนิรันดร์เอ๋ยจงมาบัดเดี๋ยวนี้จงมาปรากฏโฉมต่อหน้าข้าแล้วกลืนกินปัดเป่าให้ปลิวหายผองเรานั้นไซอย่าได้สูญเสีย หลังจากนั้นเนี่ยหลวงพ่อแกก็จะดื่มด่ำความมืดลงไปนะครับแล้วก็สร้างเป็นสุสานฟุตเทนไทซัตสึเรียวขึ้นมากลืนกินศัตรูเลยครับ ในส่วนของบังไคนั้นนะครับผมมีชื่อว่าชิราฟูเดะอิจิมอนจิหนึ่งอัคราผู้กันขาว เป็นดาบฟันวิญญาณที่มีการวิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมโดยสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการเรียกคำว่าบังไคนะคล้ายๆกับว่าเฮียวซิเบเนี่ยจะเป็นคนที่ปลดปล่อยดาบขั้นบังไคเนี่ยได้คนแรกๆเลยก็ว่าได้ประมาณนั้นนะครับบังไคชิราฟุเดะอิจิมอนจินั้นมีความสามารถคือการสลักนามใหม่ให้สิ่งที่ถูกอิจิมอนจิย้อมสีได้ครับจะเห็นได้จากในมังงะตอนที่ 67 ในตอนที่ 609 นะเขาได้ใช้บังไคเนี่ยสลักชื่อลงบนตัวของจูฮาบัตครับเขาได้สลักคำว่ามดดำลงไปในตัวของจูฮาบัตนะและพลังของจูฮาบัตเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนมดดำไปเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นบังไคที่ดูไม่รุนแรงมากนักนะครับผมแต่ก็เป็นบังไคที่สนับสนุนชิคไคของตนเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีดาบได้โกงมากๆเล่มหนึ่งเลยครับ ในส่วนของวิถีมารนั้นนะครับผมเขาได้ใช้วิถีมารค่อนข้างเก่าแก่นะและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นวิชาพิเศษเฉพาะตนนะครับผมเช่นวิชาฝ่ามือยักษ์ทะลวงสวรรค์พันลีเนี่ยที่มีพละกำลังมหาศาลเนี่ยแล้วก็มีวิถีมารโจมตีระยะไกลเช่นท่าเฮียปุรันคันลูกกง109หรือว่าจะเป็นวิถีมารโจมตีระยะประชิดนะครับผมวิถีมารทำลายเบื้องหลังเทพปูซัตสึวายุเหล็กสังหารแถมยังมีพลังกายที่แบบว่าแข็งแกร่งอย่างมากนะครับผมพอที่จะใช้ความแข็งแกร่งเนี่ยเข้าปะทะกับพลังของจูฮาบัตได้อย่างสบายเลยครับ โดยเฮียวซิเบอิจิเบนั้นเนี่ยถูกจูฮาบัตยกว่าเป็นหนึ่งในกำลังรบพิเศษที่เกินคาดเดาได้นะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมในภาคสงครามเลือดพันปีเนี่ยเฮียวซิเบเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการปกป้องเรโอหรือว่าราชาวิญญาณนะครับจากการรุกรานของพวกควินซี่ที่นำโดยจูฮาบัตนะโดยเฮียวซิเบเนี่ยได้เข้าปะทะกับจูฮาบัตครับทั้งสองเนี่ยได้ต่อสู้กันอย่างสูสีครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สนุกแล้วก็มันมากๆอีกคู่หนึ่งเลยนะแต่สุดท้ายด้วยความโกงของจูฮาบัตเนี่ยที่มีพลังในการรู้แจ้งทุกสรรพสิ่งเนี่ยก็ทำให้เฮียวซิเบเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้ไปในที่สุดครับแต่เขาไม่ตายนะครับผมเขาสามารถฟื้นสภาพขึ้นมาใหม่ได้หลังจากถูกอิจิโกะเนี่ยเรียกชื่อครับเรียกว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็เจ๋งสุดๆไปเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับข้อมูลคร่าวๆโดยสรุปพอสังเขปของเฮียวซิเบอิจิเบหัวหน้าหน่วยที่0นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้เลยนะแล้วก็สุดท้ายนี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ